สวัสดีค่ะ ปุ๊ แอ๊บแบ๊วนะคะ
สวัสดีค่ะยายแอนตี้ค่ะ
ยายแอนตี้ปาก
ปากใหญ่
แต่ไม่ได้ปากหมาใช่ไหมคะยาย
ไม่ใช่เอาหมาเก็บบ้านแล้วค่ะวันนี้
โอ้ดูวันนี้ยาย
ดูหนังฟรีก็เลยเก็บหมาไว้ที่บ้านพูดน้อย
วันนี้ที่เซ็นทรัลนะคะ EGV ใส่ชุดจีนได้ดูหนังฟรีนะคะ วันนี้เราสองคนยายหลานได้ดูหนังฟรี ดีใจยิ่งกว่าถูกหวยอีกค่ะ ไม่ได้ตั้งใจจะใส่มานะคะวันนี้ ฟุกไปเลย ยายเตี้ยเหรอคะ
ยายอะ ยายอยากจะเล่าอะไรให้ฟัง
ว่า
เมื่อคืนตาให้ยายอมอ่ะมันใหญ่มาก
อะไร
มันใหญ่จนยายอมไม่ไหว
ปากยายใหญ่ขนาดนี้ไม่ไหวเหรอคะยาย
ไม่ไหวมันใหญ่
ยายเอามาให้หลานอมกันได้หลานอยากอมมายาย
ลูกอมนะ
เอาเหรอ
ใหญ่ขนาดนี้ข้างในมีอีก10 กว่าอันน่ะ
จริงเหรอไม่ได้เล่นมุกนะ
จริง
โอเค
คิดไปถึงไหนเนี่ยฮะ
คิดไปว่า
ไอ้หลาน คนนี้นี่คิดลึก
ก็ดูหน้าตายายสิ ยายบอกยายอมทุกวันน่ะ เสื้ออีกแล้วเหรอไปไงไปไง คนเยอะมากเลยอ่ะ
ไปทางอื่น
เราอย่าเข้าใกล้ผู้คน
เราอย่าเข้าไปแย่งเขาเลย
เราไม่มีตังค์จะไปใหญ่
ไม่ใช่ จะพูดความจริงเลยไอ้นี่เด็กคนนี้มันน่าทุกข์
ยายชุดขาวยาย
แล้วมันเถอะ
เร็วเลยยายอยู่ไม่ได้แล้วเนี่ยชุดนี้ไปหยิบที่สีขาวเนี่ย
กางเกงนะ
หยิบ เป็นอะไรยาย
ถอดฉี่ยาก
เออใช่ เฮ้ยแต่น่ารักนะยายสวัสดีคาเฟ่ยายไปฟัง
เขาไว้สูงอ่ะเขายาว
มันไม่ยากไม่ใช่มันไม่ยากพอเราดึงตรงนี้เราจะออกมากูมีอยู่ พอพวกนี้ต้องใส่หลุมกูต้องใส่สีดำ
ได้นะคะ
ยายดูดิมีไซส์ป่ะพรุ่งนี้วันวาเลนไทน์เดี๋ยวกูจะซื้อ ช็อกโกแลต เอาไปให้น้องเอา4ห่อค่ะ
ครับ
เอาอย่างนี้
ชิมนี้ ชิมไหม
ชิม
ขวดเท่าไหร่โอ้โหสิคนละครึ่งใช้ไปหมดแล้วอ่ะ อันนั้นขวดเท่าไหร่คะ50เอา เมื่อกี้ชิมสีอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ สี
เอานี่ไปเลยเดี๋ยวมันจะเสียป่ะ เดี๋ยวดูหนังค่อยลงมาปิดยัง ลงมาประมาณ
เราบิน3 ทุ่ม
อ่ะ งั้นเอาอันนี้ไปก่อนนะ
มากแล้ว
ได้แมสมาใหม่
ยายจะกินมากแล้วคัน
ยายได้แมสมาใหม่ แมส2 อัน 100ใส่เป็นคู่แฝดกับพี่นิหารเนี่ย วันนี้เราสองคน มาทำอะไรที่นี่
เรามาดูหนังฟรี
บอกเขาไปสิ ยอมลงทุนใส่ชุดจีนมาดูหนังฟรี
ใช่แล้ว
ใส่มาแบบ
ไม่รู้เรื่องรู้ราวเขาละ
ไม่รู้เรื่อง
ได้ดูฟรีเฉยเลย
เราก็ยังงงอยู่นะ
จริงแล้วไอ้น้องเก็บเงินเลยเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะ
เออนะ
มันยังบอกดีเนาะดีเนาะ
น้องมันก็ดีนะ แปลกใจเหมือนกันเฮ้ยทำไมคนมาดูหนังใส่แต่ชุดกี่เพ้า
เออ
ใส่แต่ชุดจีน อ๋อใส่ชุดจีนเขาให้ดูหนังฟรี เริ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เรามัวไปอยู่ไหน เมื่อวานเราไปไหน
เมื่อวานเราก็มานี่แหละ
เมื่อวานซื้น เมื่อวานกูอยู่คนเดียวไงเยแอนมั่ว กูไปทำสีผมมานี่ไงสีผมใหม่
เออ
ยายมั่วแล้วยาย
<laughs> อย่าถือสาเลย
วันนี้ยายมาเต็มตัวเลยดูดิ ยายเป็นอาหมวยเลยส่วนผู้เป็นอาตี อาตี
เลี้ยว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 ไปเลี้ยวมา
เสีย
เลี้ยวไปเลี้ยวมา
เสียแล้วยาย
อ๋อ
แต่บ้านโรงหนังอยู่ฝั่งนู้นยายมั่วตัวไปหมดแล้วเนี่ย ยายเบอร์
อ๋อใช่จริง ไหนตัวเองอะแหละ
นู้น
อ๋อ
เดี๋ยวจะตบให้ยาย จะตบยายหัวทิ่มเลย ใส่ส้นสูงไม่แล้วเดินช้าสิ ฮะ เฮ้ยชั้นสี่ไงที่ว่าแมทอันนั้นน่ะลองไปดูดินะ
อ่ะ
นั่น ว่าลายสวยไหม โอ้ยายตอแหลมาก ยายเดี๋ยวล้ม
อันละ30 บาทเอง
มีลายไหมคะ เมื่อกี้ที่เราถามไปแล้วเนอะ มีแต่สีพื้นไงที่เมื่อกี้เราถามอะ
อ๋อ
ถ้าอันนี้อะไรอะ
ไหน
แมทเด็กมีลาย
นี่ไง อันนี้ของเด็กเหรอ นี่แบบญี่ปุ่น เนี่ยของเด็กเหรอ
ใช่ค่ะ ถ้าของคนโตมันก็จะมีแบบลายแบบเนี้ย
เออ
เอออะไรอย่างนั้นอันเท่าไหร่
70 บาทค่ะแต่มีสี่ชิ้นนะคะ
อ่ะลองดูดิ
มีตั้งสี่อัน
สีอันอะไรสีลาย
สี่อัน ลายเดียว
ลายเดียว
อ๋อห่อหนึ่ง70เหรอ
ใช่
มีสี่ลายเราเอานี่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 มาแล้ว70ได้
ไม่ได
คนละลาย้
อ๋อมันเป็นลายเดียวกันน่ะเหรอ
ใช่
เออ
70
ค่ะ มีลายเดียวกันเลย
เนาะน่าจะแบบอันรวมลายอะไรอย่างเงี้ย
แบ่งให้ไม่ได้เหรอ
โอ้ยอย่างงี้ น่ารักดีอ่ะ
ก็พี่จะได้ไปใส่อย่างนี้มันพี่ก็ใส่ซ้ำ เอาอย่างละสองได้ไหมสีนี้สองสีนี้สองอ่ะน้องแกะให้ได้ไหมอ่ะแอนไปเรื่อง
เฮ้ยอุ้ยน่ารักอ่ะ
เพราะเราใส่เหมือนกันแอนจ่ายไปก่อน
เอาเลือกลายก่อนก็ได้ค่ะเลือกลายก่อน
อ่าโอเคโอเค เดี๋ยวเอาไหนไหน
สีชมพูเพราะเราจะใส่วันวาเลนไทน์สีชมพูสองน้อง
ได้
โดเรมอนเหรออันนี้น่ารัก
หมา
ฮะ
เออเสื้อผ้าเราโทนฟ้า
ก็ปุ๊บเกิดปีหมา บ้าแมสใหญ่ละจะใส่แมสเหมือนกัน พายายแอนมาดูหนัง
เยี่ยมมากเลย
ฮะ
แต่ละโรง
ไม่ต้องห่วงเรื่องโควิด เพราะว่านั่งเว้นระยะห่าง
ผีโยคะ อันนี้โคตรคน
อันไหนผีโยคะนี่นี่
นี่ ยังโยคะหักหัวด้วยตัวเอง
ผีโยคะค่ะ
ดูนะปูไม่กล้า
นำแสดงโดยปุ๊ แอ๊บแบ๊ว
ดู ปูไม่กล้าเล่นเลยอะโยคะนี่ไง
โรงนี้เหรอ โคตรคนชนโอเลี้ยนวะ
ชนโอเลี้ยง78ก็ทางนี้เลยนี่8
This hotel has been host to four presidents, three popes, two kings, and we're about to host the wedding of the century.
ละเริงละ เริง
Do you think you're qualified to take on this position?
โอ้ยจะเป็นลม
I shine under pressure, like a
ดู
เอ้ย
diamond,
ตัวอย่าง
ชูบะ
<laughs>
หนัง
ดะเคยชูเว้ย
for real.